อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ครูคะข้อที่6หนูงงอะค่ะ
ค่ะตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคนดูที่หน้าจอเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นักเรียนได้ยินไหมคะ
วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเวลากันนะคะ เช่น
ไม่ได้ยินเสียง
เวลาที่โลมาแสดง
ค่ะ ไม่ได้ยิน
หรือ เวลารถออก หรือ เวลาสวนสนุกปิดสวนสนุกเปิด
ได้ยินเสียงไหมคะ
ซึ่งเวลาต่างๆเหล่านี้เราจะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันเรานะคะ
ไม่ได้ยินค่ะ
โอเค ไม่ได้ยินทุกคนไม่เป็นไรฟังเสียงครูเพชรนะคะ ให้ทุกคนปิดไมค์แล้วก็ฟังเสียงครูเพชรนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งเราจะมาฝึกเขียน หับภาคและทวิภาค
วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการอ่านและเขียนบอกเวลา การอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคคือจุดเดียว หรือทวิภาคแบบมี2จุดนะคะ
กันค่ะ เอาล่ะ นักเรียนมาลองอ่านเวลาในแต่ละกิจกรรมกันดูนะคะ
ยกตัวอย่างนะคะ บัตรชมท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ เริ่มเปิดทำการเวลา 9 นาฬิกา เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นหน้าจอไหมคะ 9 นาฬิกา เขียนได้ว่า 09 แล้วก็มี2จุด แล้วก็ 00 แล้วก็นจุด นั่นหมายความว่า เวลาเปิด ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพก็คือเวลา 9 นาฬิกานั่นเองนะคะ ถ้าเขียนแบบมีเครื่องหมายทวิภาค ตัวข้างหน้าก็มี2ตำแหน่งเห็นไหมคะ ตัวข้างหลังก็มี2ตำแหน่งตัวเลข2ตัวนะคะ สังเกตดูด้วยนะคะ
ตัวอย่างต่อไปเป็นการแสดงโชว์ของช้างนะคะ ดูช้างโชว์ในรอบที่ 1 เปิดให้เข้าชมได้ในเวลา 10 นา
ตัวอย่างที่2ค่ะทุกคนดูที่หน้าจอตัวอย่างที่2รอบการแสดงช้างนะคะวันอังคารถึงวันศุกร์ รอบแรก 10:15 น.อันนี้ใช้เครื่องใช้แบบมี1จุดเราเรียกว่ามหัพภาค นะคะแล้วก็แบบ แล้วก็เวลา 14:30 น.นะคะนี่ก็เป็นการ เขียนบอกเวลา
นาฬิกา15 นาที เราจะอ่านว่า 10:15 นาทีค่ะ
เห็นไหมคะเวลาอ่านนักเรียนดูวิธีการอ่านค่ะ 10:15 น.เห็นไหมคะ 10.15 น. จุดเราอ่านว่า 10:15 น.ต่อไปค่ะ
ส่วนช้างโชว์ในรอบที่ 2 ดูว่าเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ รอบที่ 2 เปิดให้เข้าชมในเวลา 14:30 นาที อ่านว่า 14:30 นาทีค่ะ
ตัวอย่างที่2 14:30 น.นะคะนี่คือคำอ่านนะคะ 14:30 น.
มาดูตัวอย่างอันต่อไปเลยนะคะ จะเป็นการไปทัศนศึกษาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ตัวอย่างที่2ดูให้ดีนะคะตัวอย่างที่2มันจะใช้ในชีวิตประจำวันเรายังไงดูนะคะลูก ตัวอย่างที่2กำหนดการทัศนศึกษานักเรียนไปสวนสัตว์เขาเขียว นัดเวลา พร้อมกันที่ห้องประชุมนะคะเวลา 6 นาฬิกาถึง 6:30 น.ใช้เวลารวมตัวกันกี่นาทีคะนี้30 นาที30 นาทีนะคะ จากนั้น 6:30 น.เดินทางไปยังสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเวลา 9 นาฬิกา
คุณครูนัดหมายเวลา 6 นาฬิกาทาง คือเวลา 12:50 นาทีค่ะ อ่านว่า 12:50 นาที
ตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นการ รถออกเวลารถเข้ารถออกนะคะ เดินทางเราสมมุติว่าเราไปรถทัวร์ซื้อตั๋วนะคะเขาก็จะบอกเวลารถออกแล้วก็เวลาที่ รถออกจากจุดขึ้นรถกี่โมงนะคะถึงปลายทางประมาณกี่นาฬิกาเขาก็จะบอกในที่นี้นะคะ ถึงปลายทางโดยประมาณก็คือ 12:50 น.
เรียน หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านได้คล่องแล้วนะคะ เราจะมาฝึกเขียนเวลากันต่อเลยค่ะ
ต่อไปเป็นการเขียนบอกเวลา
ซึ่งก็เป็นเวลาที่ ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเช่นกันนะคะ
การเขียนบอกเวลานะคะตัวอย่างเช่นโลมาแสดงเวลา 14:15 น.โลมาแสดงเวลา 14:15 น.
โดยเริ่มมาจาก ได้ยังไงบอกเวลาโดยใช้ทวิภาค
เมื่อเราเขียนบอกเวลาโดยใช้มหัพภาคเราก็เขียน 14.15 น. จุด อันนี้เขียนบอกเวลาแบบใช้มหัพภาคมีจุดเดียวนะคะ 14.15 น. จุด อ่านว่า 14:15 น.ต่อไปเขียนบอกเวลาแบบใช้ทวิภาค 14 แล้วก็จุด2จุด 14.2 จุดแล้วก็ตามด้วย 15 นะคะตามด้วย 15 น. จุดก็คือ เขียน เวลา 14:15 น.ได้2แบบนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าครูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้ นั่นแปลว่านักเรียนสามารถไปจดบันทึกหรือทบทวนนะคะ ลงไปในสมุดตัวเอง
ไม่ขยับเลย
เพราะมันเป็นเรื่องที่ครูจะเน้นครูก็จะถ่ายแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้นะคะ
ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามนี้เลยนะคะ 2เขียนบอกเวลาแบบใช้ทวิภาค เข็มสั้นจะชี้ระอยากให้นักเรียนช่วยเขียนบอกเวลาตามเวลาที่อยู่ในหน้าปัดนาฬิกานี้นะคะ ให้นักเรี
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเวลาเขียนบอกเวลาตามหน้าปัดนะคะ
ยนเขียนทั้งเวลาที่เป็นกลางวันและกลางคืนค่ะ
ดูให้ดีนะ หน้าจอตอนนี้คุณครูจะให้หนูเขียนบอกเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืนช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิด นักเรียนมีสมุดไหมเอ่ย นักเรียนมีสมุดไหมคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรตอบเป็นตอบปากเปล่าก็ได้นะคะ ดูที่หน้าจอ ดูที่หน้าจอค่ะ เวลากลางวัน เราจะเขียนว่าอย่างไร ลูกแพรคะ เวลากลางวันหน้าปัดนาฬิกาตอนนี้ เอาให้ลูกแพรกับแก้มช่วยกันตอบ ลูกแพรกับแก้มปิดหน้ามาปิดเปิดจอ ลูกแพรกับแก้ม ดูที่หน้าจอแล้วบอกเวลากลางวันหน่อยค่ะ ว่าเขียนยังไงคะ เวลากลางวันนะคะ ลูกแพร เวลากลางวันลูก
เวลา
ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยววนกลับมาใหม่ วนไปแก้มกับแพรเดี๋ยวค่อยตอบนะ ไปที่ยี่หวากับวันใหม่ ยี่หวากับวันใหม่ตอบเวลาเป็นเวลากลางคืน ยี่หวา
ค่ะ
ยี่หวาวันใหม่ช่วยเขียนยังไงคะ
ค่ะ
เวลากลางคืน ตามหน้าจอเนี่ยค่ะ เขียนว่ายังไงดี
22:35
เดี๋ยว
ค่ะ
กลางคืนนะลูก กลางคืน กลางคืน ดูเข็มสั้น
กลางคืน
เข็มสั้นชี้เลข2กลางคืนเราอ่านว่าอะไร ตอนมืดๆเลย
เที่ยงคืน
ตอนมืดๆเลย
เที่ยงคืน
เดี๋ยวมันเที่ยงคืนตรงไหนมันชี้เลยเลข2มาครึ่งนึงแล้วเนี่ย
ห้าทุ่มเจ็ดนาทีค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่เข้าใจ เอาใหม่ ยังไม่เข้าใจ
4:35
เข็มสั้นชี้เลข2เลยมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ น้องตะวันตอบถูกแล้วค่ะ น้องตะวันมาตอบพี่ให้หน่อยเร็ว เวลาอะไรลูก มันตีสองไม่ใช่เหรอลูก เวลากลางคืนหรือถ้าเราพูดให้เป็นภาษาราชการก็คือ2 นาฬิกา กี่นาทีคะลูก ครูใบ้แล้วนะ 2 นาฬิกากี่นาทีลูก ดูเข็มยาว เข็มยาวชี้เลข7เอา7คูณ5ได้เท่าไหร่
35
ใช่ค่ะ อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขียนว่ายังไงคะ 2 จุด
2.
โบตอบถูกแล้วเมื่อกี้2จุดอะไรโบ
2 จุด 3 นาฬิกา
2.35ใช่ไหมครับ ใช่ไหม2 นาฬิกา 35 นาทีก็ใส่ตัวย่อนอจุด โอเคไหมคราวนี้วนมาที่กลางวันวนมาที่กลางวันทวนของเมื่อวานนะคะอันนี้ทวนของเมื่อวานลูกแพร วันใหม่ดูค่ะเมื่อเราจะอ่านนาฬิกาเป็นช่วงกลางวันเนี่ย มันเดินมาถึง12แล้ว เราก็เดินไปอีกชั่วโมงหนึ่ง เข็มสั้นไปชี้เลข1ครูบอกให้เอา12บวก1เข็มสั้นชี้เลข2 12บวก2เพราะฉะนั้นแล้ว หน้าปัดนาฬิกาตอนนี้จะต้องเขียนว่าอะไร12บวก2เป็นเท่าไหร่
4
14เขียนว่า14 14จุด จุดอะไร จุด3อะไรโบนาทีอะลูก
จุด
13
35 นาฬิกาใช่ไหมคะ
35ค่ะ
14.35 แล้วก็นอหนูจุด นะคะนี่คือการเขียนบอกเวลา
สังเกตที่เข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นจะชี้ระหว่างตัวเลข 2 กับตัวเลข 3 ค่ะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน จะแสดงเวลา 14 นาฬิกา แต่ยังไม่ถึง 15 นาฬิกาค่ะ เรามาดูที่เข็มยาวกัน เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 7 นั่นก็คือแสดงเวลา 35 นาที ดัง
เกิน
แบบใช้ทวิภาคและมหภาคเขียนได้
เฉลยนะคะ เฉลยนะคะถ้ากลางวันจะเขียนบอกเวลาได้ 14.35 น.จุด แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็คือ เดี๋ยวนะอันนี้แบบทวิภาคก็จะเป็น 14 แล้วก็จุด 2 จุดตามด้วย35 แล้วก็นจุด แบบใดแบบหนึ่งก็ได้ เอาจุดเดียวหรือเอา2จุดก็ได้นะคะ ต่อไปถ้าเวลากลางคืนนะคะเห็นไหมคะเราก็เขียน 02.35 หรือ
หรืออีก
เราจะใส่ 02.2 จุดทวิภาคนะคะตามด้วย 35 นาฬิกา
ครูค้าง
คุณครูค้าง
ค้างเหรอคะ
คุณครูค้าง ค่ะ เมื่อกี้ค้างค่ะ
หรอ ตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค้างไหมคะทันไหม
ทันครับค่ะเมื่อกี้
ทันค่ะ ดูก่อน
ตอนเวลาบอกเวลากลางคืนก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวครูเพชรจะส่งข้อมูลไปให้ในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งดูนะ วิธีการ
ค่ะ
เขียนบอกเวลานะคะ
ครูแบทค่ะแบตหนูจะหมดแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ หมดก็ไม่เป็นไรค่ะนี้
แบตหนูจะหมดแล้วค่ะ
ชาร์จแบตได้เลยลูก
หนูชาร์จอยู่แล้วค่ะ หนูจะเปลี่ยนที่มานั่งตรงนี้
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดเรา แบบฝึกหัดของเรานะคะหน้าที่ 69 หน้าที่
ครู ค้างอ่ะ
69 ข้อ 1
หน้าที่เท่าไหร่นะคะ
69 ค่ะ ที่ครูให้ทำเมื่อกี้นะคะ
69
ข้อ 1 4 นาฬิกาอ่านว่าอะไรคะลูก 4 นาฬิกา 5 นาทีอ่านว่าเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ
ค่ะ
ใครเขียนเป็นตัวเลขไปแล้ว
หนู
หืม
นาที69
น่าจะ
ครูค้างครูภาพค้างค่ะ
เหรอคะ
ครูค้าง
การอ่านและการเขียนบอกเวลา
คุณครูค้าง
อ้าวใครเขียนเป็นตัวเลขก็ได้นะคะดูที่หน้าจอเดี๋ยวครูเพชรแชร์หน้าจอให้นะคะ
ใช่ กูภาพค้างค่ะ
รอให้ดีกว่า
เมื่อกี้พูดได้ประโยคเดียวค้างอีกแล้ว
น้องแพรก็ค้างไปด้วย
ครูก็ค้างนะตอนเนี้ย
น้องแพรไม่ค้างแล้ว
ตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอสีขาวครูเพชรไหมคะ นักเรียนเห็นหน้าจอสีขาวไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเค
ครูค้างค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
มันเป็นสัญญาณบางช่วงนะคะ ข้อที่ 1
ก็
ค่ะ เด้อ
4.05 อ่านว่า
เอา
เห็นค่ะ
ทุกคนอ่านว่าอะไรคะลูก ข้อที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่า 4 นาฬิกา 5 นาทีค่ะ
เก่งมากค่ะ 4:05 น.
หยุด
ไปนะคะข้อที่สอง
ค่ะ
ให้ตอบทีละคน ข้อที่สองวันใหม่ตอบก่อน
หนูค่ะ
4 นาฬิกา
เอ้ยพี่
วันใหม่ตอบก่อน
เก็บต่อ
14:22 52 นาทีค่ะ
เก่งมากค่ะ
ต่อไป
14 นาฬิกา
14:05เหรอคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
52
52 นาที เออ อ่ะ ค้างเมื่อไหร่
14:52 นาที
ค่ะ ต่อไป
ค่ะ
หมอค่ะ คุณครูค้าง อ๋อ
ครูค้างตลอด
สัญญาณไม่เป็นใจเท่าไหร่นะวันนี้ทนเอาหน่อยไม่เป็นไร ข้อ3ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพชรก็สอนที่บ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเพชรสอนที่บ้านน่าจะไม่มีปัญหา
ข้อสามอยู่
อ่ะ
ครูค่ะ
ข้อที่3 ใครจะตอบใครจะตอบ
หนูค่ะ หนูค่ะ
อ้าวหนูตอบเลยอ่านว่าอะไร
22:35ค่ะ
22:35 นาที ต่อไปข้อที่4ค่ะ ใครจะตอบเอ่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะใครจะตอบรอสักครู่นะคะ
นะ ข้อสี่ เขาตอบแล้วข้อสาม
อันไหน
ไม่ได้ไม่ได้
ยืมไม่หนุ่มแล้ว อันของพี่ไม่ได้เลยฝน อันนี้ไอ้
ตอนนั้นเขาขาวเท่านี้
memory โอ้เยอะใช่ไหมพี่ต้องตัดต่อใช่ไหมพอทำเสร็จแล้วพี่ตัดต่อ
แล้วพอเล่นน้ำอยู่
ก็ หนักหน่วงอยู่
ไม่อยากดึงดึงเลยดีกว่า
ใช่ทีนี้ตอนที่เราสอนเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช้ OBS อัด record เลยก็มันก็จะรู้ว่าเราสอนอะไร
ไม่รู้ว่านั้นมันหรือเปล่า
โปรแกรม OBS โปรแกรม OBS Studio
ใช่นะ
ของพอพี่ดาวน์โหลดไม่ได้เพราะว่ามันติดไอ้ตัว Product Key พี่เลยเอาตัวใหม่มาใช้แต่มันก็ได้เหมือนกันพี่ก็เลย ใช่พี่ก็ใส่ในไลน์แล้วก็ใช้ OBS น่ะบันทึก ไอ้ตอนสอนทั้งหมด
ให้กอด กันหนีก่อน
ชั่วโมงค่ะ เวลา ตอนตัดต่อพี่ต้องมานั่งทำ เป็นชั่วโมงเหมือนกัน คือ พี่จะมีส่วนของ เปิด
ครูไปไหน
เราเปิดคลิปแล้วพี่ตัดต่อคลิปเดียวบางครั้งพี่ตัดต่อคลิปเดียวไม่เอาตรงนี้เราตัดออกอะไรเงี้ยพี่ก็จะมานั่งดูรายละเอียด
น้องแพร
เองดูเขาจะฉี่ไหม
น้องแพร ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีหนูชาร์จอยู่
ก็สอนตัวตัวเหมือนเดิม
ไม่มีไม่มีไม่มีหนูชาร์จอยู่
โอเค
ถ่ายเขา เอาละค่ะมาต่อกันเลยข้อที่4 9 นาฬิกานะคะ09แล้วมี2จุดนะคะเป็นแบบ
ทุกคนจะเลิกเรียนแล้วนะ
ทวิภาคนะคะ แบบทวิภาคอ่านว่า
คุณครูปิดไมค์อยู่
เอาคุณครูปิดไมค์อยู่
คุณครูปิดไมค์นะคะ
โอเค จ้ะจ้ะ
ใช่ค่ะครูปิดไมค์ค่ะ
โอเคค่ะโอเคโอเค
เออหูฟัง
ดูนะ
เข้าหูฟัง
มาแล้วมาแล้วเปิดไมค์แล้ว
ค่ะ
ข้อที่4อ่านว่าใครตอบเอ่ย
9:04ค่ะ
อะไรนะ
9:04ค่ะ
9 นาฬิกา 4 นาทีเก่งมากค่ะข้อที่5ค่ะ ใครตอบใครโจทย์
รู้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
เหมือน
อะไ
โจ
ว่า
ร
ทย์เป็นแบบ
ค่ะ
ทวิภาคนะคะ
สวย
คนอื่นไม่ตอบปิดไมค์ให้หน่อยค่ะคนอื่นไม่ได้ตอบปิดไมค์ค่ะแก้มค่ะ
อะไร
ตั้งใจหน่อยนะคะลูก12 นาฬิกาอ่านเลยค่ะข้อที่5
12:09ค่ะ
12 นาฬิกา 9 นาทีเดี๋ยวครูจะย้อนถามนะ
นาทีค่ะ
เดี๋ยวครูย้อนถามต้องตอบให้ได้นะว่าเป็นการเขียนแบบทวิภาคหรือมหภาคนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ
ค่ะ
ข้อที่ 6 ใครตอบคะ
หนูครับ
อ่านว่าอะไรคะลูก
0:15
แทบจะยัง ไม่ได้เรียนเลยอ่ะ แต่ครูก็ต่อเวลา
อ๋อนึกว่าครู แต่ว่าครูดิ เราเล่นต่อให้หน่อยเราเล่นต่อให้หน่อย กับเราอยู่ในครัวตรงที่เป็นกระจกอะที่เราส่องอะแล้วก็แปรงฟันด้วย แต่มันจะอยู่ไอ้ตรงที่มันเป็นแบบ กระจกอยู่ใช่ไหมมันจะอยู่ข้างบนอะ มันจะเห็นกับเราเออ